สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 2 ของการใช้โปรแกรม DragonBones ในการสร้างแอนิเมชันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของการทำแอนิเมชันโดยใช้ เทคนิคของ Mesh Animation นะครับ ซึ่งเทคนิคนี้จะเป็นการ สร้างพื้นผิวนะ ของภาพโดยใช้ตะข่ายนะหรือว่า Mesh แล้วก็เราจะใช้ เทคนิคนี้ในการจำลอง ทำให้เหมือนกับเสมือนกับว่าภาพตัวนี้มันมีการเคลื่อนไหวนะครับหรือทำให้มีมิตินะเพื่อหลอกตาว่ามันเป็นภาพแบบ เหมือนกับคล้ายๆ3มิตินะครับ เดี๋ยวผมจะเอาภาพตัวอย่างเดิมก็คือของไดโนเสาร์นะครับมา ให้เรา ลองฝึกทำก่อนนะครับ โดยเพื่อจะได้เอาแนวคิดตัวนี้ไปใช้ในการทำแอนิเมชันอื่นๆนะครับ ไดโนเสาร์เนี่ยภาพมันจะเป็นภาพนิ่งๆใช่ไหมครับคือ อย่างมันก็จะอ้าปากแบบนี้นะครับแต่ว่าเราจะเอาภาพตรงนี้มานะครับ สร้างเป็น mesh ขึ้นมาก่อนเราก็จะมีการขยับนะครับหน้าตาของมันนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ DragonBones เนี่ยถ้าเราไม่เซตค่าอะไรเลยเนี่ยนะครับมันก็จะยังไม่ใช้เทคนิคของ Mesh มาเกี่ยวข้องนะครับแต่ว่าเมื่อเราต้องการใช้ Mesh มา ครอบคลุมไอ้ตรงรูปตรงนี้นะครับเราก็แค่เลือกภาพ เลือกที่ภาพตรงนี้นะครับก่อนแล้วก็กดไปที่ Mesh ตรงนี้นะครับ ที่ Mesh จะเห็นว่าพอกดที่ Mesh ปุ๊บเนี่ยมันจะมองภาพตรงนี้กลายเป็นเหมือนกับเป็นพื้นผ้า ตอนนี้มันจะมีทั้งหมด4มุมเป็นจุดสีฟ้าเลยครับ4มุมนะครับ มีจุดทั้งหมด4จุด ถ้าเราดึงจุดในจุดหนึ่งนะครับ ภาพเนี่ยมันก็จะมีการเคลื่อนไหวตามจุดที่เราดึงนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งตรงจุดเนี้ยเราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวที่จะช่วยให้เราทำแอนิเมชันนะให้กับตัวละครนะครับ ถ้าเรามีจุดแค่4จุดนะครับการที่จะควบคุมพื้นผิวของตัวไดโนเสาร์ตัวนี้มันก็จะควบคุมลำบาก เราก็จะต้องเพิ่มจุดเข้าไปนะครับเพิ่ม polygon เข้าไปตรงนี้นะครับ สร้างเป็นโครงข่ายของ คล้ายๆว่าสร้างเป็นโครงข่าย ของตาข่ายครอบคลุมรูปภาพนี้ไว้นะครับ ก็เราก็จะเริ่มลองก่อนนะก็คือสร้างกดที่ edit mesh ตรงนี้นะครับ mesh ตรงนี้ ทดสอบดูก่อนนะครับถ้าเกิดผมสร้างจุดไว้ตรงนี้นะครับ ไปตรงนี้ กด edit mesh ก่อนแล้วกดปุ่มบวกตรงนี้นะครับ ข้างล่างนะครับ สร้างจุดลงไปนะครับ ที่ตรงหน้าไดโนเสาร์ตรงนี้นะครับ เราจะมองเห็นรูปเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ รูปสามเหลี่ยม หมายความว่าภาพที่อยู่ในสามเหลี่ยมตัวนี้มันจะ มีการเคลื่อนที่ไปตามจุดตรงนี้นะครับ จุดที่เราวางไว้สมมติเรากดออกมาลองขยับจุดนี้ดูนะครับ ภาพที่อยู่ในสามเหลี่ยมเมื่อกี้นะมันจะมีการขยับตามนะครับทั้งหมดทั้ง4ด้านนะครับ ลองดู เดี๋ยวผม reset หน่อยนะครับกด edit จะเห็นรูปเป็นเส้นโค้งนะครับ ถ้าเกิดผมลากจุดนี้ย้ายไปภาพด้านล่างภาพสามเหลี่ยมฝั่งนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับจะมีการขยับตามนะครับ เราจะมองภาพอันนี้มันเหมือนกับว่า อันนี้เป็นมันมีภาพทั้งหมดอยู่1 2 3 4มีทั้งหมด4ภาพ พอจุดนี้มีการเปลี่ยนตำแหน่ง มันก็จะมีการบีบการขยายในภาพส่วนอื่น ให้มันต่อกันไปเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดผมย้ายจุดมาไว้ด้านนี้นะครับ ในโหมดที่เป็นการ แสดงผลเมื่อกี้มันก็จะขยับไปปากตรงนี้ไปทางนี้นะครับทีนี้เราจะทำอะไรบ้างเราจะลองทำให้ ไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับมัน ปากมันขยับขึ้นขยับลงได้นะครับ ดังนั้นเราก็จะต้องสร้างแมช นะครับเป็นชิ้นส่วนด้านบนกับชิ้นส่วนด้านล่างนะ ให้ครอบคลุมด้านข้างบนกับข้างล่างให้มันมีอิสระต่อจากกันนะครับ เราจะลองเพิ่มแมชเข้าไปนะครับกด edit แล้วก็กดบวกนะครับ เราก็จะสร้างส่วนที่เป็น ปากด้านนี้นะครับเอาคร่าวๆก่อนนะครับ มองว่าอันนี้คือส่วนที่อยู่ด้านหัวด้านบนนะครับ กับส่วนที่อยู่ด้านล่างคือตรงนี้นะครับ ส่วนที่อยู่ด้านล่าง นี่นะครับ เอาลองประมาณนี้ก่อนนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดผมขยับปากตรงนี้ขึ้นไปนะครับ มันก็จะ บริเวณตรงนี้มันจะหดลงนะครับบริเวณตรงนี้จะหดลง ซึ่งจะไม่มีผลกับตัวตรงนี้นะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าผมขยับตรงนี้ไปปุ๊บไอ้ปากตรงนี้จะยาวขึ้นซึ่งอาจจะไม่ใช่ต้องเอา ตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ ต้องสร้างตะข่ายมาฝั่งนี้นะครับถ้าผมดึงอันนี้ขึ้นไปปุ๊บตรงนี้ก็จะตามกันขึ้นไปนะตามกันขึ้นไปข้างบนด้วยนะ อาจจะต้องมีการขยับมุมนิดนึงนะครับให้มันครอบคลุมปากตรงนี้นะครับตรงนี้ เพื่อเวลาเราดึงจุดนี้ขึ้นไปปุ๊บมันก็จะขยายตามขึ้นไปนะครับ แล้ว ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับด้านล่างตรงนี้ ก็คือปากกันขากรรไกรล่างนะครับส่วนด้านนี้ก็จะล็อกอันนี้ฝั่งนี้ไว้นะลองดูก่อนว่ามันจะขยับหรือเปล่านะครับ กดยกกดกลับไปที่โหมดขยับตัวนะครับถ้าเราลองดึงขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปไหมครับพอผมดึงนี่ปุ๊บมันก็จะขึ้นตามขยับอันนี้ขึ้นไปด้วยนะครับขยับฝั่งนี้ขึ้นไปนะครับ จุดอย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องขยับเพราะว่ามันอยู่ข้างนอกนะ ปากไดโนเสาร์มันก็จะเหมือนกับมันขยับขึ้นไปข้างบนได้นะครับ ส่วนตัวจุดนี้ดึงลงมาข้างล่างมันก็จะเหมือนกับลงมาข้างล่าง นี่คือตัวข้างบน แบบนี้นะครับ อันนี้คือคอนเซ็ปต์ของการใช้ Mesh นะครับ ซึ่ง ถ้าเราใช้อย่างชำนาญนะเราจะสามารถทำให้ไดโนเสาร์หน้าตรงนี้มันมีท่าทางได้นะครับ มันมีการแสดงท่าทางได้ที่มากกว่าแค่อ้าปากอย่างเดียวนะครับผมกดรีเซ็ตกลับไปก่อนนะครับแบบเดิมก่อน ลองดูว่าถ้าเกิดว่าทำแอนิเมชันให้มันนะครับ จาก Mesh ตัวนี้เอาแบบง่ายๆนะครับถ้าเราทำแอนิเมชันให้กับตัว ไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับ ผมจะเอาโหมดเดิมก่อนที่เคยทำไว้นะสร้างแอนิเมชันขึ้นมาใหม่นะครับยังไม่ไปยุ่งกับอันเดิมนะครับ อันนี้เป็นโหมด เป็น Act 1ธรรมดา Act เอาเฉพาะอ้าปากตัวนี้นะครับ เอาให้มันหรือตั้งชื่อว่าเป็นการพูดก็ได้ Hello ก็ได้ จะให้มันพูดนะครับ เฟรมที่1โอเคอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็ ให้มันขยับตัวประมาณนิดนึงนะครับ คือสมมติว่าเราบอกว่าเฟรม1มันอยู่ประมาณนี้นะเฟรมแรก พอเฟรมที่4เฟรมที่4เราลองขยับปากมันลงนะครับ ไว้มันเท่าเดิมนะครับ อันนี้ด้านนี้ขึ้นปากข้างล่างขึ้นปากข้างบน ขึ้นตามนะครับ อันนี้เนื่องจากทำ จะ ทำทดลองให้ดูเฉยๆนะอาจจะยังออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่ายังไม่ได้สร้างแมสไปตรงปริมาณตรงนี้มันก็เลยควบคุมได้ไม่ครบนะ ถ้าจะให้ดีเราต้องควบคุมอาจจะต้องมีการสร้างแมสเป็นตะข่ายทั้งหน้าเลย เราจะสามารถควบคุมได้มากขึ้นนะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ มาลองเล่นดูก่อนนะ อันนี้ อาจจะดูแบบเคลื่อนที่เร็วนิดหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะให้มันกลับไปด้วยเราก็ให้ copy ตรงนี้นะครับ copy ส่วนที่เป็นเบอร์1กลับไปไว้ประมาณสัก12ก็ได้นะ เอาเมื่อกี้ copy ผิดเมื่อกี้ผมกดปุ่มผิด copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็กด paste โอเคนะครับ มาใหม่นะครับ เปิดอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆกลับมานะครับเอานี้ไว้กลางๆสัก6นะครับ ตรงนี้เราถ้าเราอันนี้อาจจะขยับไปแล้วมันไม่สวยอาจจะนิ่งๆก่อนก็ได้ รู้สึกว่าขยับหัวด้านนี้ไปมัน ทำให้ หัวมันรู้สึกออกมาเยอะเกินนะครับ นั่นเห็นว่าโดยคอนเซ็ปต์ก็คือ การทำ mesh เนี่ยเราจะสามารถจัดผิวนะจัดรูปร่างมันได้รูปทรงมันได้นะครับแล้วก็ทำให้เกิดแอนิเมชันที่ทำให้ดูเหมือนมีชีวิตนะดูเป็น3มิติขึ้นมานะครับ ส่วนว่าใครทำแล้วมันเหมือน นะครับ หรือว่ามันเละก็แล้วแต่ฝีมือของคนที่ทำนะครับ อันนี้อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ผมลองเริ่มใหม่นะเอา copy อันนี้เลยนะครับ พอทำแล้วรู้สึกมันจะเละๆ copy ไว้ตรงนี้ไหมแปะ ลองจัดใหม่นะครับ เอาแค่ฟันมันลงมากันก็ได้ ลงมาแค่นี้ก่อนไม่ต้องให้มันลงมาเยอะนะ อันนี้ขึ้น ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีก็ทำใหม่ได้นะครับ โอเคลองเล่นดูก่อน อย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ ลองทำอีกหนึ่งคือลองทำให้มันตามันหลับนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ตามันกระพริบนะครับ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้น พอเราทำตากระพริบเราก็ต้องสร้างแมสรอบๆตัวนี้ไว้นะครับ ลองดูนะครับ กดบวกตรงนี้นะครับไปทำรอบๆตาตัวนี้ไว้นะ ทำแมสรอบตาไว้ รอบตาตัวนี้เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเราดึงลงมาเนี่ยนะครับเราดึงไอ้ตรงจุดเนี้ยลงมาข้างล่าง มันก็จะตรงนี้ก็จะหายไปนะครับเพราะว่ามันจะโดนทับนะ ลองดูนะครับ ถ้าผมดึงจุดนี้ลงไปเห็นไหมครับ แต่ว่าพอเราดึงมาปุ๊บไอ้ข้างบนมันลงมาด้วยเอาใหม่นะครับ เราก็ต้อง สร้างแมสข้างบนข้างบนด้วยนะครับเพื่อที่ให้มันอิสระจากข้างบนนะครับ ตรงนี้ <coughs> เราก่อนเราซูมเข้าไปใกล้ๆก่อนนะครับ สร้างแมสรอบๆตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ด้วยกดเมื่อกี้ผมลืมกดบวกนะ ตรงนี้ไม่ให้มันออกไปด้านนอกนะ พอเราดึงจุดนี้มามันก็จะลงมาเท่าที่ตรงนี้นะครับตรงส่วนหัวมันก็ไม่ลงมาด้วยนะ เมื่อกี้เรายังไม่ทำมันก็ดึงหัวลงมาด้วยแต่ถ้าเราทำขวางนี้ไว้ปุ๊บเราดึงจุด3จุดนี้นะครับ1จุด2จุด3จุดนี้ลงมาตามก็จะลงมาเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเอาเท่านี้ก็ได้นะครับ จุดนี้จุดนี้จุดนี้3จุดนี้นะครับ ตามันก็จะลงมาเฉยๆนะครับ อันนี้ส่วนนี้น่าจะขึ้นไปข้างบน อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ปิดตาพอดีนะ ปรับนิดนึงโอเค นะครับ ประมาณนี้อันเรียบร้อยนะครับลองดึงดูนะครับถ้าดึง3จุดนี้ลงมานะครับ มันก็จะปิด มันจะไม่วิ่งมาหัวข้างบนนะครับ ยกเว้นว่าเรามีสามเหลี่ยมต้องพยายามแยกสามเหลี่ยมมันให้ได้ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะน่าจะเพิ่มจุดนี้เข้าไปด้วยนิดนึงนะ เพื่อจะได้มันจะได้แบบ ตรงกว่านี้มากขึ้นนะเพราะว่ามีจุดสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ผมจะเพิ่มตรงนี้เข้าไปด้วย กด Edit ใหม่นะครับ เพิ่มตรงนี้เข้าไปเพื่อที่จะให้สามเหลี่ยมตัวนี้มันเหลือแค่นี้นะครับพอดึงอันนี้ลงมาปุ๊บมันจะได้ไม่เกี่ยวข้องกับข้างบน นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็คือพยายามสร้างสามเหลี่ยมของตาไว้ครอบคลุมตรงเฉพาะตรงนี้นะครับให้มันอยู่ข้างในนี้นะ แล้วจุดอื่นก็ไม่ให้มันเกี่ยวกันนะเวลาดึงมามันจะได้ ไม่ตามกันมาทั้งหมดนะครับ โอเคเอาทดสอบดูดึงมาอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะหลับตาได้นะทีนี้ลองเอาแบบแอนิเมชันดูนะครับ กด reset ก่อนนิดนึงนะผมไปที่กลับไปที่แอนิเมชันนะครับ ตรงจุดนี้ผมจะให้มันหลับตานะครับตอนนี้มันลืมตาอยู่ฝั่งนี้ลืมตา ตรงนี้จะให้มันหลับนะครับ เราก็ดึงมันลงมา นี่ ดึงมาจนกระทั่งมันปิดนะครับ แบบนี้มันก็หลับละนะครับ พอหลับตาปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะหลับอย่างนี้ ลองเล่นดูนะครับ มันก็จะหลับตา ก็เป็นตัวอย่างนะครับ หรือเราจะอยากจะให้มันหันหน้าหันตามันเราก็อาจจะต้องทำกั้นไว้ตรงนี้นะครับถ้าเราย่อฝั่งนี้มาขยายฝั่งนี้มันก็จะเหมือนกับมันหันหน้านะ ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เห็นตาฝั่งนู้นว่ามันไม่มีตาฝั่งนู้นนะครับ อาจจะหันได้นิดเดียวเพราะว่าไม่มีตาด้านนั้น แต่ประมาณนี้ก็โอเคขึ้นนะครับ แล้วเราก็เอาไปประกอบกับการแอนิเมชันนะครับได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ ถ้าเป็น พวกนี้นะครับตอนที่สมมติเราสั่งให้มันยืนเฉยๆเนี่ยตามันไม่กระพริบนะครับ เราก็ลองเอา ท่าตากระพริบมาใช้ได้นะครับ เช่นยืนตรงนี้เราให้มันกระพริบตานะครับ ก็คือให้มันกระพริบนิดนึงนะครับ เหมือนเดิมเมื่อกี้นะครับ นี่ผมก็ให้มันกระพริบนิดนึงงั้นเวลาเรา เล่นนะครับแอนิเมชันปุ๊บมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ ตาไม่กระพริบได้นะครับ นี่เป็นเทคนิคนะครับในการใช้ Mesh ในการทำแอนิเมชันนะครับ ส่วนอื่นก็สามารถใช้ได้อีกนะเหมือนกันเช่นหางนะครับ ตอนนี้หางมันไม่กระดิกนะครับไม่กระดิกเราก็อาจจะใช้เทคนิคนี้ในการทำให้หางกระดิกได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ จากตัวอย่างนี้ก็เอาไปลองนะทดสอบดูนะทดลองดูจะได้ทำความเข้าใจกับมันนะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะต้องทดลองด้วยตนเองนะถึงจะเข้าใจนะครับ บางทีดูจากที่อาจารย์ทำให้ดูเนี่ยก็อาจจะยังงงๆอยู่นะครับ แต่ถ้าเราทำทดสอบดูเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่า เทคนิคนี้มันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเรามีความชำนาญเราจะสามารถทำ แอนิเมชันทำไดโนเสาร์ที่มันดูแบบมีชีวิตนะครับ ดูแล้วมันดูเนียนๆได้นะครับ แล้วในตอนต่อไปก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมนะครับสำหรับสอนตอนแรกจะเป็นการสร้างแอนิเมชันก่อน หลังจากที่เราสร้างแอนิเมชันเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาแอนิเมชันที่ทำได้ตัวนี้เอาไปเขียนแบบเอาไปใช้ในโปรแกรม Phaser ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ